สวัสดีครับทุกคนโยนะครับผมเป็น อาร์ แอนด์ ดี ของ Pariyawat Laboratory นะครับวันนี้โยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้าตัว Exosome cream กันนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นครีมที่ช่วยในเรื่องของการ boost ผิวหน้านะครับสำหรับใครที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าหน้าหมองหน้าคล้ำนะครับผมต้องการ boost ผิวหน้าให้ผิวหน้าขาวสว่างกระจ่างใสและจัดการในเรื่องของปัญหาฝ้ากระต่างๆ ลองเปิดใจใช้ตัวนี้ดูนะครับสรรพคุณดีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างสำหรับตัว Exosome ตัวนี้นะครับผมเราจะใส่สารสกัดที่เป็นตัว Exosome ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ตัวแรกจะเป็น Art of White นะครับซึ่งเป็นสารสกัดจากสมุนไพรจีนนะครับจะช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีเลย ตัวที่สองนะครับจะเป็น Exosome แอล พี นะครับช่วยในเรื่องของการปรับสภาพผิวหน้าของเราให้สว่างกระจ่างใสนะครับแล้วก็ลดในเรื่องของริ้วรอยต่างๆด้วย ตัวที่สามนะครับจะเป็น Exosome เอ วี นะครับตัวนี้จะช่วยเข้าในเรื่องของการปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองลดการอักเสบนะครับเพราะว่าใน Exosome ตัวนี้นะครับผมจะมีอะโลเวล่านะครับนอกจากในตัวนี้จะมี Exosome สาม ตัวแล้วนะครับผมยังมีสารสกัดจากตัว ซี บี สาม นะครับซึ่งเป็นตัว Whitening Complex นะครับทั้งหมด สิบ ชนิดด้วยกันนะครับจะเข้าไปยับยั้งในเรื่องของกระบวนการการเกิดเม็ดสีได้อย่างครอบคลุมเลย ไม่ว่าจะเป็นการยับยั้งการสร้างนะครับผมการบล็อกนะครับผมการหยุดการขนส่งนะครับแล้วก็การทำลายเม็ดสีนะครับยังไม่พอนะครับผมใน Exosome ตัวนี้นะครับผมจะมีสารสกัดจากซีไวนะครับหรือว่าสาหร่ายซีรูนั่นเองนะครับช่วยในเรื่องของการกำจัดในเรื่องของเม็ดสีเมลานินต่างๆนะครับมันจะทำให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใสมากขึ้น และที่สำคัญพวกฝ้ากระต่างๆนะครับมันจะค่อยๆจางลง ยังไม่พอนะครับผมถ้าสารสกัดเหล่านี้ที่เราใส่ลงไปแล้วนะครับยังทำงานไม่ดีหรือว่าจัดการปัญหาในเรื่องของฝ้ากระยังไม่พอนะครับในนี้จะมีตัวเมลาทิปีนนะครับจะเป็นตัวเปปไทด์ที่ช่วยในเรื่องของการไปกำจัดเม็ดสีต่างๆนะครับผมให้สลายออกไปจากใบหน้าของเรานะครับมันจะทำให้ฝ้ากระต่างๆของเราเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยใครที่เป็นฝ้ากระฝังลึกนะครับตัวนี้สามารถจัดการและตัวนี้นะครับผมยังมีตัววิตามิน บี แปด นะครับที่จะช่วยเข้าไปปรับในเรื่องของสมดุลความมันและก็ความชุ่มชื้นนะครับทำให้ผิวหน้าของเรา balance มากขึ้นนะครับและที่สำคัญผิวหน้าเราแข็งแรงมากขึ้น และใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนที่แบบว่าหน้าไหม้แดดนะครับผมไปทำงานมาเผชิญกับแสงแดดนะครับแล้วหน้าตัวเองคล้ำนะครับตัวนี้ยังมีตัว sunflower นะครับที่จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวหน้าของเราหลังจากที่เราหน้าไหม้แดด และสำหรับใครที่คิดว่าผิวหน้าตัวเองไม่ค่อยนุ่มไม่ค่อยฟูนะครับในตัวนี้จะมีไฮโดรแวนนะครับที่จะเข้าไปช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยเนียนมากขึ้นนิ่มมากขึ้นนุ่มมากขึ้น แล้วก็ฟื้นฟูได้ดีมากๆเลย โดยรวมในสูตรนี้นะครับผมจะมี whitening ทั้งหมด สิบสาม ชนิดด้วยกันนะครับที่จะเข้าไปยับยั้งในเรื่องของกระบวนการสร้างกระบวนการขนส่ง และก็ทำลายในเรื่องของเม็ดสีนะครับมันจะปรับให้หน้าของเราสว่างกระจ่างใสมากขึ้น และที่สำคัญฝ้ากระทุกระดับชั้น ไม่ว่าจะเป็นฝ้าลึกฝ้าหนาหรือว่าฝ้าบางนะครับสามารถจัดการได้เลย และใครที่เคยใช้ครีมมาหลายตัวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวหน้ายังไม่ดีพอนะครับลองเปิดใจลองใช้ตัวนวัตกรรม Exosome ดูครับเพราะนวัตกรรมนี้นะครับผมเป็นการสื่อสารระหว่างเซลล์นะครับจะช่วยทำให้ boost ครีมหรือว่าเซรั่มที่เราใช้ก่อนหน้านี้เนี่ยให้ซึมสู่เข้าผิวได้ลึกขึ้น และก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับผมฝากตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นฝ้ากระและก็อยากฟื้นฟูผิวนะครับ